มาอยู่กันในเกม King Legacy แล้ววันนี้เราจะมาทำ challenge สุ่มวงล้อผลไม้ และถ้าได้ผลไม้ไหน ต้องเอาไปปั๊มเวลในหนึ่งชั่วโมง ใครเลเวลมากสุดคนนั้นชนะไปเลย
โอ้
ว้าว เราใช้รหัสไก่ทุกคนครับในการมาเล่นในวันนี้นะทุกคนมาดูซิว่า แต่ละคนจะได้ผลไม้อะไรไปนะเว้ยพวกนายนะ
ส่วนฉันอยากได้ผลไม้เสื้อผ้าเนี่ยอยากเอามาใส่มากเลยหนาวอ่ะ
และนี่ก็คือวงล้อสุ่มของเราทุกคนครับ โดยที่จะมีผลไม้ปีศาจนะพวกนายทั้งหมด สี่สิบ ผลเลยนะเว้ย
โอ
โอ้โห
้
ใครจะเป็นลูกผู้ชายคนแรกฮะ
เอ้ยรอบนี้จะขอเป็นลูกผู้หญิงแล้วกันขอคนสุดท้ายนะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอเลี่ยนนายอยากคนแรกไหม
ไม่เอาจะไม่อยากได้เหมือนกัน
ชักคนแรกเองก็ได้มาปึ๊บไปเลยดูสิ เฮ้ยมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผลอะไรอ่ะ
โอ้มันคือผลแก๊สน่ะ
ว้าวของใครอ่ะในหนังอ่ะ
โอ้ย มันคือผลของซีซ่าระดับ epic เลยเจ้ากบตัวเนี่ย
โอ้ยอย่างดี
มาดูเอเลี่ยนนะทุกคนครับว่าจะดวงดีแค่ไหนกดมาเลย
ขอให้ได้ phoenix ที่เธออยากได้ phoenix อ่ะ
มาทางนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โดฟามิงโก้บ้าเนี่ย
ระดับ uncommon
ใช่เหรอ เฮ้ยระดับ uncommon จะกรอบอ่ะ
โอ้โหนายได้ใช้ผลนี้ในการฟาร์มในเอเลนนะหนึ่งชั่วโมงนะเว้ยและสุดท้ายของฉลามทุกคนครับมาดูซิว่าจะได้ผลอันไหนอยากทำอะไรอยากสวดมนต์ไหม
ไม่อยากมองเจ้ากบในกดเลยฉันหลับตาแป๊บหนึ่ง
อ่า
โอเคได้เลย
มาดูซิผลของฉลามทุกคน มาทางเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าผลดีใช่ไหม
เฮ้ย
เหมือนเนสซีเลยฉลามลองมาดูซิ
ผลอะไรแล้วเนี่ย
เป็นแนวแปลงร่างหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันดูแบบมีคนควันต่อมานะพวกนายนะสิ่งที่เราต้องทำคือการซื้อผลไม้มาแล้วเข้าร้านค้ากันเลยเว้ยพวกนายกดซื้อเลยอืม
เออ
โอ้ ย
จะบอกว่าผลของผมนี่ทุกคนครับแพงสุดนะทุกคนเอเลี่ยนถูกสุดและฉลามอยู่ตรงกลางนะทุกคนกดซื้อมาเลยพวกนายตรงนี้พันสองร้อยห้าสิบในเตรียมงบมาพอดีเลยทุกคนเรียบร้อย
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ซื้อคูณสองด้วยซื้อคูณสองเลย
ซื้อเลย
อ่าซื้อเลยทุกคนกดซื้อตรงนี้ไป แปดสิบเก้าโรสบักนะทุกคนซื้อปุ๊บน่าจะเริ่มเลยใช่ไหม นี่
ว้าวต้องไปกดใช้ก่อนอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
กดตรงนี้มาคูณสองแล้วกดใช้เลยทุกคนเรียบร้อยใช้แล้วมา
เดี๋ยวโชว์พลังก่อนแม่อยากเห็นเปล่า
อ่าโชว์เร็วๆโชว์เร็วๆเวลามีจำกัด
เบรคิโอซอรัส
เฮ้ย คอยาวมาเลย
อ๋อไดโนเสาร์คอยาวนี่เองเอเลี่ยนเร็วรีบโชว์เอเลี่ยนนายมี
โอ้
skill อะไรโชว์ skill แรก
สายลวง
อ่ะคืออะไรวะนั่นน่ะ
อ้าว นี่คือโชว์แล้ว
เออนี่โชว์แล้วอะ
ของฉัน Fairy Cut โอ้โห
โอ้ อย่างเท่
เอาล่ะพวกนายมาเราจะเริ่มจับเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เริ่มฟาร์มได้เลยใครเวลมากสุดคนนั้นชนะในคลิปนี้ไปก็แล้ว
ลุยเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
มอ
โอ้มอมาแต่ไกล
จะเอาไปสู้ยังไงใครเป็นไดโนเสาร์
เราจะไม่มีรวมตี้กันนะเราจะไม่มีรวมตี้กันนะพวกนาย
เออ เราจะสู้กันอย่างเดียว
ใช่สู้อย่างเดียวเลยกดตรงนี้
ต่อยตึง
ทุกคนลองทายดูซิว่าใครจะอันดับหนึ่งทุกคนครับในคลิปนี้ทายกันด้วยนะทุกคน
ไดโนเสาร์ฉันทำไมมันไม่ตีเลยเนี่ย
โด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  นี่ฉันจะตีให้เฮ้ยยังเก่งอ่ะ
เอ้ยไดโนเสาร์ฉันทำไมมันกากจังเลยอ่ะ
อาจจะแบบว่าเก่งช่วงท้ายหรือเปล่า
เออตัวใหญ่แต่ยังไม่มี skill ไงตอนเนี้ย
ใช่
ในยี่สิบแล้วเหรอเจ้ากบ
ใช่จะเวลยี่สิบแล้ว
เออ เฮ้ยยังไวอ่ะ
ฮาชีต้องการสามสิบตอนนี้สามแปดแล้วว่ะ
เจ้ากบที่นายตีได้ง่ายแต่เพราะว่านายเป็นแบบพวกสายโลเกียใช่ไหม
ไม่รู้ว่าโลเกียหรือโนเกียก็ไม่รู้เนี่ยอืม
ไม่
โอ้ยหนีแล้ววะ
โอ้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 
โอ้ฉันไปก่อนต่อไปนะพวกนายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยนายไปไวขนาดนั้นเลยเชียว
นายช่วยรอหน่อยได้ไหม
ไม่รอนี่คือการแข่งขันลืมแล้วเหรอ
ได้โปรดรอหน่อย
โอ้ย แต่จมน้ำมันนึงรีบๆไปเร็วจะจมน้ำเอ้ย
จมน้ำด้วย
ว้า
ว้าย
นายมี skill สองแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว skill สองจะแค่ร้อยเดียวเองอ่ะนี่ถือว่า skill ฉันกากหรือว่าอะไรเลยเนี่ย
อ๋อเอ้ยแล้วก็โหลืมลืมตั้งจุด spawn เกาะใหม่โอ้โห
เดินทางใหม่เลย
เวลาตอนนี้พวกนายนะเหลือห้าสิบสี่วินาทีไม่ใช่ห้าสิบสี่นาทีอ่านผิด
อาจารย์เฮ้ยมันมีแก๊งมาเฟียเจ้ากบระวังนะตีทีเดียวตายเลย
เออฉันระวังอยู่ตอนนี้มีแปดสี่แล้วแปดสี่ผลไม้ไปเลยอย่างนี้มี skill สองแล้วนี่หว่าไปเตรียมสู้ลำแสงพิฆาตเอ้ยไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเอ้ยอู้ไดโนเสาร์ทำลายเมือง
ว้า ไดโนเสาร์มาแล้วโอ้โห
โอ้
โอ้ยพวกมาเฟียมันตีอ้อ
เออลำแสงพิฆาต
เจ้ากบนายถึงเวลร้อยยังไง
ยังไม่ถึงยังประมาณแปดสิบกว่า
ฉลามนายอ่ะตอนนี้เป็นไงมั่ง
โอ้หกเก้าหกเก้าอ่ะ
เอ้ยโหเวลอย่างน้อยอ่ะ
โอ้ย
ไปก่อนต่อไปนี่เวลเท่าไหร่นะจำได้ไหมร้อยไหม
ว้า เออน่าจะร้อยกว่าๆนะ
โอเคจะไปก่อนต่อไปได้แล้วไปก่อน
เฮ้ย
ฉันต้อง number one ให้ได้เรื่องการฟาร์มนี่ฉันถนัดเพราะว่าตอนเกิดมาฉันปลูกผักบ่อย
เฮ้ย
มาเฟียอีกแล้ว
มาเฟียมา
เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมาไม่หยุดเลยอ่ะสู้ไม่ได้นะ
ก็ชื่อก็บอกอยู่ว่ามาเฟีย
นายควรเอาชื่อไปเฟียให้เขาเนี่ย
เออต้องไปเฟียนะเขาถึงจะไม่มา
ตอนนี้พวกนายแบบว่ามี skill กันกี่อันเหรอ
สอง
สองแล้วอ่ะ
โอเคและสูงสุดอ่ะ
โซโซฉันคือเจ็ดร้อยเอ้ยฉันสามารถโบยบินได้นี่หว่ามองไม่เห็น skill ตอนแรก
โอ้บินได้ด้วยขี้โกงเจ๊ง
เออ
เออ
อ๋อนี่บินแบบนี้โอ้โอ้ตอนแรกก็มองไม่เห็นทุกคนครับไม่มันบังหน้าจอ
โอ้ส่วนฉันไปสู้ข้างบนได้แล้วอ่ะ
เออ โอ้ยตาย
เออกระจอกกระจอกเหลือเก
ใช้ไม่ได้เลยเจ้ากบ
ิน
ฉลามตัวนี้เลเวลเท่าไหร่นะบอกนายไปสู้ข้างบน
ร้อยห้าสิบสามแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย
เออทำไมแซงฉันแล้วว่ะ
ฮ่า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 
เอาว่ะเริ่มมาว่ะไดโนเสาร์ว่ะเออเดอะบาร์ร้อยสี่ห้าโอเคได้แล้ว
เฮ้ยฉันยังไม่ได้เลยฉันตีกับตัน
ถ้าพวกนายได้ตรงนี้ส่วนฉันไปเอาที่อื่นแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอยู่ๆก็แซงอ่ะ
ไม่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย
จะขอนำแซงไปก่อนนะเว้ย
ไม่มีเคล็ดลับอะไรฉลาม
เคล็ดลับก็คือดูที่ใต้คอมเมนต์
ว้าย
โอ้ยทำไมตัวนี้ตีฉันทีเดียวตายอ๋อเดี๋ยวอัพผิดไปอัพเป็นพลังต่อสู้แต่นี่จะอัพพลังชีวิตโอ้ย
อ้าวเจ้ากบตายอ่ะ
มิน่าล่ะเลือดเปราะเชียว
แซ่ฟาดไป
เอาว่ะโดฟามิงโก้ว่ะ อืม
ฟาดไป เอาล่ะเจ้ากบลาก่อน
ร้อยแปดสิบแล้วพวกนายบินไปเลยวู้ เออตัวใหญ่เชียวเจ้าเดอะฮัก
อืมอืมอืมโอ้
เฮ้ยไดโนเสาร์หาย
ตายเลย
ไดโนเสาร์ศูนย์พันว่ะเมื่อกี้ ทุกคนว่าใครจะอันดับหนึ่งทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนอย่าข้ามกรอไปดูเฉลย
ลิ้นพัน
อย่าข้ามไปดูเฉลยนะทุกคนครับทายตอนนี้เลยนะทุกคน
จะมาตีบอสแล้วนะชักแมนอ่ะ
ห้าสิบเจ็ดทุกคนอัพผลไม้บ้างไงถ้าเกิดว่าถึงห้าร้อยผมจะได้ skill สามทุกคนครับ
ส่วนฉันไปแล้วอ่
ไปไหนอีก
เฮ้ยเป็นก่อนต่อไปแล้วอ่ะ
ะ เฮ้ยไอ้เวลสองร้อยกว่าแล้วนี่แค่แบบไม่กี่นาทีเองอะยังไม่ถึงยี่สิบเลยมั้งเนี่ย
โอ้เวลาตอนนี้เหลือสี่สิบสี่นาทีนะพวกนาย
เออ
เฮ้ย
แต่จริงยังเหลือเฟือยังเหลือเฟืออยู่แต่อย่าให้คนนำไกลมากไม่งั้นเราจะเสียเปรียบ
แต่ว่าเราก็เสียเปรียบมากนะเนี่ยจะกรอบอ่ะ
แต่นายยังอยู่กับฉันก็โอเคยังมีเพื่อนอยู่
ช่วยกันเลยจะกรอบเร็วด่วน
เออช่วยการช่วยการช้างมานี่มาแล้วปล่อยให้คนเก่งเขาอยู่คนเดียวไปนะไม่มีเพื่อนอยู่นะไอเลนเนาะ
เออให้เขารับรู้ถึงความลำบากไป
เออไดโนเสาร์ไม่มีเพื่อนอะ
ได้ไงเรามา tag team มันเฉยเลยเนี่ยจะกรอบอ่ะ
ไปก่อใหม่แล้วเว้ย
โอ้
ไปด้วย
ร้อยห้าสิบผลไม้เลย
จะกบนายพึ่งร้อยห้าสิบผลไม้เหรอ
ไม่ใช่อัพไปถึงอัพร้อยห้าสิบใส่เข้าไปร้อยห้าสิบ
อ๋อโหโถเอ้ยนึกว่าอัพแค่ร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ้โหฉันไม่อยู่ตอนถึงตอนนี้หรอกให้อัพแค่ร้อยห้าสิบ แต่ฉันได้ skill นี้มาด้วยเป็นระเบิดนะพวกนาย เทรนเนอร์แชมป์เดี๋ยวลองใช้ระเบิดดูเซ โอ้ระเบิดแบบนี้
skill ฉันเนี่ยกว่าจะได้ใช้ช้ามากเลยอะไม่รู้ลีลาอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ตัวนายมันใหญ่ไง
เออนายต้องเข้าใจความเทอะทะของนายหน่อยดิ
โอ้ยนักเลงหูย
เฮ้ยเวลร้อยสามสิบเจ็ดแล้ว
เวลเท่าไหร่นะ
เฮ้ยพูดผิดสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เออร้อยสามเจ็ดเอามาจากไหนวะ
รถซะแล้วเวรถอ่ะ
เวลไม่พอนะฉันบอกเลยว่า skill ฉันครบทุก skill แล้วด้วย
โอ
เออไม่ต้องอวด
้ย
ทหารยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพสงคราม
เว้ย
เฮ้ย
เจิบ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 สู้ไป
ไอ้พวกนายไดโนเสาร์สามารถเดินข้ามทะเลได้โดยไม่เจ็บด้วยอ่ะ
ไป
โอ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ
เออเจ๋งจัดเลยอ่ะ
เออโดนไปเลย นี่แน่
อืมอืมระเบิดไม่โดน
โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปละ
เฮ้ยหูไม่นายเล่นไปก่อนฉัน
ได้เดินทาง
ระหว่างนี้ผมก็อยู่ก่อนนี่คนได้เวลาตอนนี้ทุกคนครับเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านั่นเองนะสโนสี่ร้อย โอ้
เฮ้ยไดโนเสาร์ที่ว่าอึดยังถูกเตะทีเดียวตายเลย
เออ
โอ้มาเฟียอะไรกันนี่ อ้าวโดนอีกแล้วตอนนี้สามารถใช้โซนแก๊สได้โซนแก๊สเป็นไง skill เดี๋ยวลองดูก่อน
เฮ้ยวงกว้างหรือเปล่า
เอ้ยจากชื่อและ skill แบบวงกว้างแน่เลยอ่ะเหมือน
อ้าวเมื่อกี้คือ
เออ
บ่อพิษไง
กดใช้ไปแล้วเหรอ
นายใช้ตอนไหนอะตะกอบยังไม่เห็นเลย
อาจจะต้องกดค้างอาจจะต้องกดค้างเดี๋ยวรอรอบต่อไป อ๋อนี่ไง
อ๋อกดค้างจริงด้วยอ่ะ
มันไม่ค่อยแรงเลยทุกคนความลับโซนแก๊สก็คือนี่คือลมตดของฉัน
เฮ้ย
<laughs> ส่วนฉันขอตัวล่ะ
เดินตามไม่พักเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้โหตายแล้วไม่ไหวแล้วอัปเกรดแล้วร้อยยี่สิบอัปเกรดพลังชีวิตเพิ่มเข้าไปหน่อย
ลาก่อนนะแต่ก่อนฉันหลุดพ้นแล้ว
โอ้โหแล้วฉันต้องมาอยู่ในพวกโจรพวกนี้ต่อลำแสงปล่อยไป โอ้ยดู ฟาร์มไม่ได้เลยทุกคนครับ โอ้ยตี ผมเสียเวลาตรงนี้มากเลยทุกคน
เลเวลเราอาจจะขึ้นถึงพันเลยก็ได้นะเนี่ยหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
ตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบสี่นาทีพวกนายเหนื่อยแล้วเกินกับเกาะเมื่อกี้ทุกคนโดยเฉพาะช่วงที่เราโดนนี่พวกมาเฟียโจมตีแบบรัวๆนะเกาะนี้หวังว่าจะสงบนะไม่เหมือนเกาะเมื่อกี้นะ
เออ
ข้างบนก็มีมาเฟียเหมือนกัน
<laughs> ต้อนรับนายอยู่เลย
แคนเดอร์แมนมาเจอกับผม
โอ้ยไอ้พวกบล็อกนี่มันตีง่ายจริงๆไดโนเสาร์
<laughs> ดูโผล่หัวออกมาดิจะกรอบอ่ะ
King of Dinosaur ดูแล้วหน้าตาอย่างโหดนี่ทุกคนครับนี่มาประชุมกันเลยโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็นี่ไปโจมตี
ไปโอ้โหเกาะแห่งท้องฟ้าเลยเนี่ยมาต่อไป
จะกบฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอ้ยนี่เอาใจฉันอีกคนอีกแล้วก่อนนี้
วู้ฮู้
นายก็รีบได้แล้วเจ้ากบปะโถ
เออช้าอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
เออขอโทษละกัน พวกนายไว้เท่าไหร่กันวะไกลกว่าฉันเยอะแน่เลยเนี่ย
ฉันว่าเก้าร้อยอะตอนเนี้ย
โอ้ยฉันแปดร้อยสิบสามอ่ะ
เฮ้ย ฉันหกร้อยแปดสิบสาม
น้อยสุดเลยนี่นะ
เอ้ยผลแพงสุดแต่กากสุดซะงั้น
เฮ้ย มันน่าจะเป็นเพราะผลนะเออไม่ได้เกี่ยวกับฉันหรอกใช่ไหมคนดูทุกคน
โอ้ฉันอยากให้ไดโนเสาร์ฉันเนี่ยออก skill เร็วกว่านี้จังเลยอ่ะ
แค่นี้นายยังเวลไม่เยอะพอหรือไง
เออแค่นี้โชคใช้ก็ตามแทบไม่ทันแล้วเนี่ย
อะไรโชคชั้นโชคชั้นคือเพิ่งจะมาโจมตีบอสในเกาะนี่อะไรตั้งนาน
<laughs>
เวลาตอนนี้เหลือสิบสองนาทีเท่านั้นโอ้ย
ไอ้ได้ผู้ชนะแล้วมั้ง
เออเจ้าก็แพ้ชัวร์
แต่ถือว่าไอเล่นทำได้ดีทุกคนครับเป็นผลที่ถูกที่สุดแต่ไปได้ที่สองก็ยังดีนะ
ใช่ถือว่าเจ๋งเลยนะ
แต่ฉันนี่สิมันเป็นเพราะฉันหรือว่าเป็นเพราะผลพวกนายว่าไง
เป็นเพราะนายเนี่ย
เป็นเพราะนายเจ้ากบโอ้ยเวลหนึ่งพันแล้ว
อ้อย
เอ้
เฮ้ย
ย
หนึ่งพันภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงก็เลย
ตอนเนี้ยฉันอยู่ข้างเอเลี่ยนใช่ไหมฉันเห็นเอเลี่ยนแบบวิ่งซ้ายวิ่งขวาโหดูกระจอกมากเลยอ่ะ
ใครจะเหมือนนายล่ะยืนนิ่งๆก็ตีได้อะ
เออใครจะไปตัวเบิ้มแบบนาย
เออ
โอ้ยฉันไม่ต้องเดินเลยแค่คลิกอย่างเดียวก็พอแล้วอ่ะ
นายดึงได้ขี้โกงไงเอ้ยไม่นับได้ไหมขี้โกงอ่ะ
ตัดสินชนะเหรอ
ไม่เกี่ยวดิ
ว่าจะกบนายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เกาะเดิม
ยังไม่ไปไหนเลย
โอ้ฉันไปเกาะใหม่แล้วเว้ย
เกาะใหม่แล้วเหรอโอเคทุกคนนี่ไปโลกใหม่ได้แล้วทุกคนโอ้โหในที่สุดเกาะลอยฟ้าบนนั้นทุกคนไอ้เกาะเมื่อกี้ทำให้ผมติดแงกอยู่นานมาก ขำอะไร
ขำคนกระจอกอ่ะ
ฉันกำลังจะพูดเหมือนกันน่ะ
โอ้ยเอเลนนายก็ร่วมกันด้วยเหรอนายจำตอนเราร่วมมือกันไม่ได้หรือไง
ฉันก็ยังจำได้อยู่แต่ฉันเข้าพวกกับฉลามแล้ว
โอ้โหนายนี่มันโดฟามิงโก้สองหัว
โอ้โหนะเจ้ากบพวกเรามันสมาคมคนเก่งอ่ะ
โอ้อะไรอ่ะ
เออจะ ถูกบอดตีตายเลย
<laughs> คนเก่งอ่ะ
คนเก่งโดนบอลตีตายเลยเอ๊ะแล้วนายมั่นใจนะนายจะไปเป็นเพื่อนกับไดโนเสาร์อ่ะ
ฉันมั่นใจแน่นอนที่สุดอ่ะ
โอ้นายนี่มันเอาแต่คนเก่งนี่หว่าฉันเกลียดนาย
ไม่ต้องเสียใจนะจะกบไม่เป็นไร
โอ้ทุกคนโด ผมโดนเพื่อนทรยศเพื่อนที่ร่วมกันในตอนแรกๆนะทุกคนทรยศ
สิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ก็คือการนั่งรอ skill cooldown และกดใช้ skill รัวๆ
แล้วก็ยืนนิ่งๆเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะ
ใช่ ยิง skill ให้คนเดินมาแล้วก็รออีก skill หนึ่งเท่านั้นเองอะเจ้ากบ
โอ้สบายเกินนายอะมีเพื่อนแบบขี้โกงขี้โกงไม่ต่างกันนายมีเพื่อนเป็นลุงตู่หรอกนะเว้ย <laughs> ล้อเล่นนะ
ฉันไปเกาะต่อไปแล้วนะจะเกิบ
ตอนนี้เวลาเหลือประมาณสี่นาทีนะพวกนาย
เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโหย
ผลชนะผลแพ้ทุกคนน่าจะรู้เลยแหละเพราะว่าหลังจากนี้มันคงแซงกันไม่ได้แล้ว
ถ้าแซงได้ฉันให้สิบล้านเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เวลเท่าไหร่นะเจ้ากบตอนเนี้ย
ฉันเวลเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ส่วนฉันพันสองสี่สิบเจ็ด
ฉันพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกอ่ะ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเคาน์ดาวน์เวลาพร้อมกันห้า สี่ สามสอง
สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ศู
เรียบร้อยทุกคนครับ
น
เย
โอ้ย
้
ฉลามอันดับหนึ่งเอเลนอันดับสองและผมอันดับสามนะครับ
เอ๊
โอ้ยอะไรกันเนี่ยผลฉันก็แพงสุดดันอ่อนสุดซะได้ผลเนี่ยเป็นเพราะผลแน่ๆเลย
โชว์เลยเออ
อ๋อ เอาไปมาทุกคนครับถ้าเกิดว่าอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์เยอะๆแล้วก็คอมเมนต์บอกเยอะๆด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมาสุ่มใหม่แล้วก็มาแข่งกันใหม่นะทุกคนครับเพื่อข้างหน้าฉันจะกลายเป็นอันดับหนึ่งบ้างไง
โอ้โห หวังสูงจริงๆ
เออไม่มีทางหรอกจะกรอบนายอ่ะ
ไดโนเสาร์นั้นเมื่อยกรามไหมนะถามจริง
เอออ้าปากค้างทั้งวันเลยเนี่ย
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม